สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีเช่นเคยค่ะบ้านเราต้องรับมือกับพายุโนรูตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาพายุโนรูได้เคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองฮอยอานประเทศเวียดนามโดยความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีการเคลื่อนตัวนะคะไปทางทิศตะวันตกโดยตอนนี้ค่ะก็เคลื่อนตัวผ่านทางประเทศลาวแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยโดยการที่เข้าสู่ประเทศไทยเองค่ะก็ยังคงเป็นพายุโซนร้อนอยู่อยู่ทางด้านภาคอีสานตอนล่างค่ะแถวๆจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีโดยจะเข้ามาในช่วงคืนนี้แล้วด้วยนะคะสำหรับพื้นที่อื่นค่ะหลังจากนี้ก็คือจะทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำต่อไปมีผลทำให้ทั้งภาคอีสานตอนกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนั้นได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากโดยมีการคาดการณ์ว่าปริมาณฝนค่ะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิเมตรแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายทั่วทุกภาคของประเทศเลยค่ะ โดยบิ๊กไฟว์เตือนภัยในวันนี้ค่ะจึงต้องเตือนทั่วทุกภาคของประเทศนะคะรับมือกับฝนฟ้าคะนองและเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้รวมสามสิบเก้าจังหวัดด้วยกันโดยเฉพาะพื้นที่เฝ้าระวังสีแดงๆนี่แหละค่ะคือพื้นที่เสี่ยงเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากและโดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างไล่ไปตั้งแต่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารลงไปถึงบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีส่วนที่ภาคตะวันออกค่ะที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดส่วนภาคใต้นั้นก็ที่จังหวัดระนองแล้วก็พังงาเนื่องจากว่าพายุนั้นจะดึงลมมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้นภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอีกด้วย ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุเพิ่มมากขึ้นและขยายวงกว้างครอบคลุมทุกภาครวมเจ็ดสิบจังหวัดก็เรียกว่าเกือบทั้งประเทศเลยนะคะรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลอีกด้วยส่วนในพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างค่ะไม่ได้รับผลกระทบนะคะส่วนในช่วงวันที่สามสิบกันยายนค่ะมีพื้นที่เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากลดลงอยู่ที่ห้าสิบห้าจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนในพื้นที่ของภาคอีสานด้านตะวันออกค่ะฝนก็จะลดลงแต่ยังคงต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยโดยพื้นที่บางพื้นที่ค่ะตอนนี้ก็มีน้ำท่วมอยู่แล้วอาจจะทำให้ขยายวงกว้างขึ้นมากขึ้นไปอีกส่วนคลื่นลมทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันค่ะจะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมส่วนผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งค่ะต้องระวังคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งอีกด้วยนะคะ มาดูกันที่สภาพอากาศรายภาคกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมโดยในวันพรุ่งนี้นะคะภาคเหนือค่ะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ภาคเหนือมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะจะเห็นว่าทั่วทุกภาคมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างแล้วก็เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากครอบคลุมทั้งภาคของภาคอีสานเลยขณะที่ภาคกลางค่ะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกค่ะมีฝนอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเยอะเลยทีเดียวค่ะมีฝนอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ในทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรขณะที่พื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลเองค่ะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่จะเห็นว่าตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ไปจนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ สำหรับพายุโนรูค่ะเมื่อเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยยังคงเป็นพายุโซนร้อนหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำต่อไปดังนั้นเรามาเรียนรู้พายุหมุนเขตร้อนกันสักหน่อยค่ะ โดยพายุนั้นก่อตัวค่ะเริ่มต้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ค่ะแรงลมนั้นจะหมุนเข้าหาตัวแล้วก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันโดยความเร็วของลมค่ะจะต้องไม่เกินหกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นหากทวีความรุนแรงขึ้นก็จะเป็นพายุโซนร้อนจะมีการตั้งชื่อด้วยนะคะโดยแรงลมค่ะจะอยู่ที่หกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะหากมีกำลังแรงขึ้นอีกก็จะเรียกว่าพายุไต้ฝุ่นโดยแรงของลมนั้นจะเกินกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ดังนั้นค่ะใครอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองก็ต้องระวังตนเองกันด้วยอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนค่ะที่ต้องมีความมั่นคงแข็งแรงหรือแม้แต่การหลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าต่างๆหรือแม้แต่ป้ายโฆษณาต่างๆตรงนี้ต้องระวังกันให้ดีรวมถึงค่ะขอให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่อยู่ที่บริเวณชายหาดหรือว่าการลงเล่นน้ำทะเลค่ะอาจจะทำให้เกิดคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งได้อีกด้วยนอกจากนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของการขับรถขับยานพาหนะต่างๆค่ะต้องระวังด้วยการขับรถฝ่าในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะ นอกจากนี้เองค่ะสิ่งที่ต้องระวังกันก็คือเรื่องของความปลอดภัยส่วนตัวแล้วก็ต้องมาติดตามเรื่องของพายุต่างๆโดยพายุโซนร้อนกุหลาบค่ะพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะไม่เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศใดเลยแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อบ้านเราอีกด้วยขณะที่พายุดีเปรสชันลูกนี้ที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะพายุลูกนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางเหนือแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไปดังนั้นใครจะเดินทางไปญี่ปุ่นค่ะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดีแล้วก็ติดตามการเคลื่อนตัวของพายุอีกด้วยนะคะ มาดูสภาพอากาศรายทวีปกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมโดยในพื้นที่ของเอเชียเองค่ะส่วนใหญ่ท้องฟ้าจะแจ่มใสมีเมฆบางส่วนมีที่มานิลาเท่านั้นนะคะที่มีฝนตกโปรยปลายลงมา ไปกันที่ยุโรปกันหน่อยค่ะ มีที่กรุงมอสโกค่ะ ที่มีฝนตกโปรยปลายลงมา ขณะที่พื้นที่อื่นๆค่ะ มีเมฆบางส่วนแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีเลยทีเดียว อุณหภูมิก็ไม่สูงมากอีกด้วยนะคะ ไปกันที่ทวีปอเมริกาค่ะ ที่แวนคูเวอร์นะคะ มีฝนตกโปรยปลายลงมาค่ะ ขณะที่ แอล เอ นั้น เวลากลางวันอุณหภูมิอาจจะสูงสักหน่อยค่ะ อยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนที่ออสเตรเลียค่ะ ซิดนีย์มีฝนตกโปรยปลายลงมานะคะ ส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นอากาศเย็นสบายค่ะ เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ มาดูสีสันในต่างประเทศกันหน่อยค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่เขตปกครองตนเองทิเบตค่ะ ที่นั่นเขาบอกว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่ร่ำรวยไปด้วยประเพณีแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ที่นั่นค่ะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างมาก หลายล้านคนต่อปีค่ะ ที่อยากที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว และที่นี่เองเขาก็มีการปรับปรุงพื้นที่ที่เรียกว่าหลังคาโลก ให้กลายเป็นพื้นที่จากหลังเขากลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่เฟื่องฟู แล้วก็มีความมั่งคั่งด้านเศรษฐกิจอีกด้วย จะเห็นว่าที่ทิเบตเองค่ะเขามีความสวยงามด้านธรรมชาติ ป่าเขาต่างๆ และตอนนี้ที่ทิเบตค่ะ ก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส จึงถือว่าเป็นช่วงเวลายอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวที่ทิเบตนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับช่วงนี้บ้านเรามีฝนฟ้าคะนองดูแลสุขภาพของตนเองกันด้วยนะคะ โดยนภาพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟใจดี วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ